ต่อไปนะคะก็จะเป็นยาเม็ดลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ หรือว่า oral hypoglycemic agent แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ตามกลไกการออกฤทธิ์ของยาลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ กลุ่มแรกก็คือ จะไปกระตุ้นการหลั่งอินซูลินนะคะ จากตับอ่อนเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งก็คือ insulin secretagogue นะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะแบ่งย่อยออกไปอีก สาม กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มแรกก็จะเป็นยากลุ่มซัลโฟนิลยูเรียนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ซัลโฟนิลยูเรียนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า non sulfonylurea นะคะ หรือว่ากลุ่ม glinide นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มของฮอร์โมนอินครีตินนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ผลิตในทางเดินอาหารนะคะ ก็จะมี จี แอล พี วัน นะคะ แล้วก็กลุ่ม ดี พี พี โฟร์ inhibitor นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกันว่าแต่ละกลุ่มมันมีชื่อยาอะไรบ้างนะคะ กลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ลดภาวะต่อการดื้อของอินซูลินนะคะ หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่า insulin sensitizer นะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่ม biguanide นะคะ กลุ่มที่สองก็จะเป็น thiazolidinedione นะคะ หรือว่ากลุ่ม glitazone นะคะ ส่วนกลุ่มที่สามนะคะ เป็นกลุ่มที่ยับยั้งเอนไซม์การดูดซึมกลูโคสจากลำไส้นะคะ ก็คือจะมียาในกลุ่มของ alpha glucosidase inhibitor เรามารู้จักกลุ่มแรกก่อนนะคะ กลุ่มซัลโฟนิลยูเรีย ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยม แล้วก็ยังใช้เป็นยาพื้นฐานนะคะ ที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพดีราคาค่อนข้างที่จะถูกนะคะ กลุ่มซัลโฟนิลยูเรียนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น generation นะคะ มีอยู่สาม generation นะคะ generation แรกนะคะ หรือว่า first generation sulfonylurea นะคะ ยากลุ่มนี้ ก็จะมี tolbutamide นะคะ ตัวนี้เป็นชื่อยานะคะ แล้วก็ชื่อสามัญก็คือ chlorpropamide ชื่อการค้าก็คือ Diabinese นะคะ ยากลุ่มนี้ก็จะกินแค่วันละครั้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับการดูแลของแพทย์นะคะ ว่าแพทย์จะให้กินกี่ครั้งนะคะ ปัจจุบัน tolbutamide จะไม่ใช้แล้วนะคะ ก็จะใช้ chlorpropamide นะคะ เนื่องจากว่า tolbutamide จะมี เอ ดี อาร์ หรือว่าอาการไม่พึงประสงค์ที่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ ก็ไม่ใช้ก็เลยถูกถอนออกนะคะ กลุ่มที่สองนะคะ second generation sulfonylurea นะคะ ก็อาจจะกินวันละครั้งหรือว่าวันละสองครั้งก็ได้ขึ้นอยู่กับแพทย์สั่งนะคะ กลุ่มนี้ก็จะมี glibenclamide นะคะ มีชื่อการค้าก็คือ glyburide นะคะ หรือว่า Daonil แต่คนส่วนใหญ่จะรู้จัก Daonil นะคะ แล้วก็จะมี glipizide นะคะ หรือว่าชื่อการค้า Minidiab นะคะ แล้วก็ gliclazide นะคะ ในชื่อการค้า Diamicron แล้วก็ gliquidone นะคะ ในชื่อการค้า Glurenor นะคะ ส่วน อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็น third generation sulfonylurea นะคะ ก็จะมี glimepiride นะคะ หรือ Amaryl ส่วนตัว third generation นี่ราคาค่อนข้างที่จะแพงกว่า first กับ second generation นะคะ กลไกการออกฤทธิ์ของยากลุ่มซัลโฟนิลยูเรียนะคะ ก็คือที่กระตุ้นที่ตับอ่อนนะคะให้มีการ เร่งหรือว่าเพิ่ม การหลั่งอินซูลินออกมานะคะ แล้วก็จะไปเพิ่มความไวต่ออินซูลินนะคะ แล้วก็เพิ่ม insulin receptor นะคะ ให้มาช่วยเก็บกักพวกน้ำตาลที่ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดนะคะ กลับเข้าสู่เซลล์นะคะ เป็นผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลง กลุ่มนี้ให้จำอย่างให้ขึ้นใจเลยนะคะ ว่าจะต้องกินก่อนอาหาร นะคะ เท่านั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของเภสัชจลนศาสตร์นะคะ กลุ่มนี้ก็จะถูกดูดซึมได้ดีในทางเดินอาหารนะคะ แล้วก็จะมีการจับกับอัลบูมินนะคะ ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถูกแปรสภาพที่ตับและขับออกทางปัสสาวะนะคะ ยาในกลุ่มนี้จะต้องระวังในผู้ป่วยที่เป็นโรคตับนะคะ แล้วก็โรคไตที่ทำงานผิดปกติด้วยนะคะ เนื่องจากว่ายาจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การขับออกที่ตับกับที่ไตเนาะ ขนาดของการใช้ยานะคะ ยาคลอโปรพาไมด์นะคะ ในหนึ่งเม็ดก็จะมีความแรง สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ ขนาดที่ใช้ก็อยู่ในช่วง หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ ไกลมิพิไลด์ก็จะมีขนาด หนึ่ง มิลลิกรัม สอง มิลลิกรัม สี่ มิลลิกรัมนะคะ ขนาดที่ใช้ในการรักษาก็จะเป็นตั้งแต่ หนึ่ง มิลลิกรัม ถึง แปด มิลลิกรัมนะคะ ส่วนไกลพิไซด์นะคะ ขนาดความแรงของเม็ดนะคะ ต่อเม็ดก็จะมี สองจุดห้า มิลลิกรัมนะคะ ห้า มิลลิกรัม สิบ มิลลิกรัมนะคะ ขนาดที่ใช้ก็จะเป็น สองจุดห้า มิลลิกรัม ถึง ยี่สิบ มิลลิกรัมนะคะ ขึ้นอยู่กับตามที่แพทย์สั่งนะคะ ส่วนไกลเบนคาไมด์ ไกลเบนคาไมด์นี่จะเป็นที่นิยมใช้แล้วก็จะเป็นยาพื้นฐานที่ใช้ในการรักษานะคะ เนื่องจากว่าประสิทธิภาพดีแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกนะคะ ความแรงนะคะในหนึ่งเม็ดก็จะมี หนึ่งจุดสองห้า มิลลิกรัม สองจุดห้า มิลลิกรัม แล้วก็ ห้า มิลลิกรัมนะคะ แต่ปัจจุบันที่เห็นใช้กันนะคะ ก็จะมี ห้า เริ่มต้นที่ ห้า มิลลิกรัมนะคะ ขนาดที่ใช้ก็จะมี สองจุดห้า มิลลิกรัม ถึง สิบห้า มิลลิกรัมนะคะ ที่อยู่ในช่วงรักษานะคะ แล้วก็ไกลคาไซด์ก็จะมีขนาดความแรง แปดสิบ มิลลิกรัม แล้วก็ สามสิบ มิลลิกรัมนะคะ เอ็ม อาร์ ก็คือเป็น สามสิบ มิลลิกรัม คือเป็นยาที่ออกฤทธิ์นานนะคะ ขนาดที่ใช้ในการรักษาก็ตั้งแต่ แปดสิบ ถึง สี่ร้อย มิลลิกรัมนะคะ อาการไม่พึงประสงค์ของยาในกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียนะคะ ก็คือทำให้เกิดภาวะของ hypoglycemia นะคะ ก็คือระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลงนะคะ เกิด weight gain นะคะ ก็คือน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นยาในกลุ่มนี้ก็จะต้อง ระวังหรือว่า ทำการติดตามนะคะ ในคนไข้ที่ค่อนข้างที่จะอ้วนหรือว่ามีน้ำหนักเยอะๆนะคะ เกิดอาการปวดศีรษะได้นะคะ เอช เอ หรือว่าเวียนศีรษะนะคะ dizziness นะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ ในบางรายอาจจะเกิดเป็นผื่นได้นะคะ แล้วก็มีผลทำให้เกิด photosensitivity นะคะ ก็คือเกิดการไวต่อแสงนะคะ ยากลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีโครงสร้างที่คล้ายๆกับกลุ่มยาซัลฟานะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่แพ้กลุ่มยาซัลฟานะคะ เขาก็มักจะไม่ให้ใช้ยาในกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียนะคะ เพราะว่าจะทำให้มีโอกาสเกิดการแพ้ยาได้นะคะ แต่สำหรับบางบางคนก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องทำการเฝ้าระวังนะคะ ว่าคนไข้จะเกิดอาการแพ้หรือเปล่านะคะ Drug interaction นะคะระหว่างยาในกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียนะคะกับยากลุ่มอื่นๆเมื่อใช้ร่วมกันแล้วก็จะทำให้เกิดภาวะของระดับน้ำตาลในเลือดต่ำได้นะคะก็จะมีกลุ่มพวกยากลุ่มซัลโฟนาไมด์นะคะซึ่งเป็นยาฆ่าเชื้อเนาะ แล้วก็ โคลไฟเบตนะคะก็จะเป็นยาลดไขมันในเลือดนะคะพวกซาลิไซเลตนะคะแล้วก็พวกเอทานอลหรือว่าพวกเหล้านะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่ม non-sulfonylurea นะคะกลไกการออกฤทธิ์ก็คือเหมือนกับกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียเลยแต่จะออกฤทธิ์เร็วกว่าแล้วก็หมดฤทธิ์เร็วกว่านะคะในเรื่องของเภสัชจลนศาสตร์นะคะก็คือจะดูดซึมได้เร็วแล้วก็ขับออกจากร่างกายได้เร็วนะคะยานี้จะออกฤทธิ์เร็วกว่าแล้วก็สั้นกว่ายาในกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียนะคะแล้วก็จับกับโปรตีนได้ดีมากกว่านะคะถูกแปรสภาพที่ตับแล้วก็ขับออกส่วนใหญ่ก็คือจะขับออกทางอุจจาระนะคะ ยาในกลุ่มนี้ก็จะลงท้ายด้วย glinide glinide นะคะก็จะมี repaglinide นะคะแล้วก็ nateglinide นะคะ รับประทานนะคะวิธีรับประทานก็คือให้รับประทานก่อนอาหารนะคะวันละสามครั้งนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับแพทย์สั่งนะคะอาการไม่พึงประสงค์ก็คือทำให้เกิดภาวะของน้ำตาลในเลือดต่ำได้แต่จะพบน้อยกว่าพวกกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียนะคะมีโอกาสทำให้เกิดการปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็จะเป็นกลุ่ม incretin ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ผลิตในทางเดินอาหารนะคะกลุ่มนี้ประสิทธิภาพที่ใช้ในการรักษาค่อนข้างที่จะดีแต่เนื่องจากว่ามันเป็นกลุ่มยาที่ใหม่เพิ่งผลิตออกมาเพราะฉะนั้นราคาค่อนข้างที่จะแพงนะคะก็จะมีกลุ่ม จี แอล พี วัน นะคะแล้วก็ ดี พี พี โฟร์ inhibitor นะคะ incretin ก็คือ จี แอล พี วัน ตัวนี้นะคะจะมีประโยชน์ก็คือมันจะไปกระตุ้น การหลั่งอินซูลินออกมานะคะเมื่ออินซูลินออกมาก็จะไปเก็บกักน้ำตาลในกระแสเลือดนะคะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลงนะคะแต่มันก็จะมีเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่งที่จะสกัดดาวรุ่งนะคะก็คือ ดี พี พี โฟร์ เอนไซม์ตัวนี้นะคะ มันจะไปยับยั้งหรือว่าไปทำลาย จี แอล พี วัน นะคะทำให้ จี แอล พี วัน ลดลงนะคะถ้า จี แอล พี วัน ลดลง ก็จะทำให้ ไม่มีการไปกระตุ้นให้อินซูลินมันหลั่งเพิ่มขึ้นนะคะก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นเพราะเพราะฉะนั้น เขาก็เลยมีการคิดยาออกมาสองชนิดนะคะก็จะมีชนิดแรกที่เป็น ผลิต จี แอล พี วัน ออกมาเพื่อไปเพิ่มการหลั่งอินซูลินนะคะกับผลิตยาที่มาบล็อกเอนไซม์ ดี พี พี โฟร์ นะคะไม่ให้ไปทำลาย จี แอล พี วัน นะคะก็จะได้ยาออกมาเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรก ดี พี พี โฟร์ inhibitor นะคะก็จะมี vildagliptin นะคะเป็นชื่อยานะแล้วก็จะมี sitagliptin นะคะ ส่วน จี แอล พี วัน นะคะก็จะเป็นยาฉีดทั้งสองตัวเลยนะคะก็จะมี exenatide นะคะซึ่งเป็นยาฉีดให้ฉีดวันละสองครั้งนะคะแล้วก็ liraglutide นะคะเป็นยาฉีดให้ฉีดวันละครั้งนะคะ